ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็บรรยากาศเย็นๆ นะครับ อาบน้ำพาเดินออกกำลังกายเสร็จก็ วันนี้ขอบพระคุณออเดอร์ผลไม้แคนตาลูปนะครับ คุณแม่มรินทร์สั่งให้บารมีนะครับ 2 ถุงกับแตงโมนะครับ เมื่อวานก็กินแตงโมไป วันนี้กินแคนตาลูป 1 ถุงนะครับ ก็ยังเหลืออีก 1 ถุงนะครับคุณแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ กินวันละถุงนะครับ อาหารเสริม ครับ ขอบพระคุณคุณแม่มิลินนะครับ ทั้งหญ้านะครับ ทั้งหญ้า ทั้งผลไม้ อาหารเสริมนะ สั่งให้ลูกชายตลอดเลยนะครับผม ครับ ขอบพระคุณนะครับ ออเดอร์หญ้าใบข้าวด้วยนะครับ หญ้าเนเปียจากคุณแม่มาลัย แม่มิลินนะครับ ทุกๆ ท่านเนาะครับผม คุณแม่ปิยวดีนะครับ คุณแม่ ครับ ทุกๆ ออเดอร์นะครับ แม่เล็ก คุณแม่หน่อยสายใจนะครับผม หลายๆ ท่านนะ คุณพ่อมีศักดิ์ คุณแม่สายพินนะครับผม โอ้ หลายท่านนะครับผม คุณแม่ออยนะครับ ทั้งที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่เอ็นดูนะครับ ควาญดลบารมียักษ์น้อยนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม พี่ลินินด้วยนะครับ โอ้ หลายท่านอยู่นะครับผม ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อุดหนุนร้านควาญดลนะครับผม โอ้ กินอร่อยอร่อยนะครับ เดี๋ยวผลไม้เสร็จเดี๋ยวก็เพิ่มหญ้าอีกนะครับ ครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นก่อนนะครับเนาะ ดูประมาณ เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนนะครับ ดูก่อน ดูสถานการณ์ก่อน ไปดาวสัญญาณใหม่ครับผม ตัวนี้ไลฟ์สดไม่ได้นะครับ โอ้ กินยาสลับแล้ว เอาเลยอีกชิ้นหนึ่ง บารมี เอาเลยอีกชิ้นหนึ่งแล้วกินให้หมดเร็วๆ เราจะได้เพิ่มหญ้า เอาเก็บตะกร้ามาเร็ว เก็บตะกร้ามา เก็บมา เก็บมา เก็บตะกร้ามา มวยปะ เก็บตะกร้ามาให้หน่อย เออ เก็บมา เก็บแล้วเก็บมาบะ ตะกร้านี่แม่ มาแม่นครับ ตะกร้านี่ มวย เก็บ เออ เก็บมา เออ เก็บมา เออ เก็บ เออ เก่ง เก่ง เออ โอ้ เก่งมากเลย ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะ เออ ครับ เสียงดังๆ ครับ เสียงดังๆ ไม่เอา ไม่เอาครับ โอเคครับผม ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแม่ๆ ฮะ ขอบพระคุณทุกแรงสนับสนุนนะครับผม เรื่อยมานะครับผม ควาญดลก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากคำอวยพรนะครับผม ทุกท่านนะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาลให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ครับ โอ้ คุณแม่สมคิดด้วยนะครับผม ต้องขออภัยเนาะ ควาญดลนี้ก็ โอ้ย หลายๆ ท่านนะครับ ที่ได้ไม่ได้เอ่ยนามนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับผม โอ้ย ต้องคุณพี่ใหญ่ไม่อ้อมเนาะ <laughs> โอ้ หลายหลายหลาย น้องนิสา ครับ บางทีก็สมองเบลอๆ นะครับผม ต้องขออภัยแม่ๆ นะครับ น้องต่ายพวกเนาะ หลายท่านนะครับผม FC ทุกท่านก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม นะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับ บุญกุศลหนุนนำนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับผม